สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี มาพบกับผมเรากับเปียกวัยรุ่นทำกินครับพี่น้อง มา มื้อนี้พาพี่น้องมากักด่างหว่านแหในคลองครับพี่น้อง ในคลองแถวหมู่บ้านนี่ บ้านผมอยู่เลาะๆ ในหมู่บ้านผม ออกจากหมู่บ้านมาก็จะมีคลองเลยพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานมาสามคนครับพี่น้อง พรานหยอง พรานใหญ่ขึ้นมาคือเก่าครับ พรานกองพู้น นี่ รื้อมาหลายแล้วพี่น้อง พรานหยอง นี่ ไล่แต่พู้นมา นี่มันเป็นชลประทานใหญ่พี่น้อง เห็นบ่ ชลประทานใหญ่ไหลมา นี่ กันรื้อจน มื้อนี้มาสามคนครับ แต่สิมาหลังอีกบ่ฮู้ครับ ส่วนมากคนมาหลังนี่ขี้คร้านรื้อพี่น้อง ถ้าแต่มาหว่านอย่างเดียว นี่พรานหยอง นี่ พรานหยองรื้อเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย อากาศดีเลยมื้อนี้ อากาศกำลังเล่นน้ำเลยครับ นี่ เพื่อปลาชลประทานออก มันจะตัวใหญ่ออกมาพี่น้อง แล้วก็ปิดท่อไว้เรียบร้อยแล้ว ไล่จากข้างล่างมาขึ้นเทิงครับพี่น้อง เฮ็ดเหยาะไว้ข้างเทิงนี่ ด่างอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง ไป แล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไป เดี๋ยวรื้อให้แล้วๆ ก่อนพี่น้อง อู้ ขึ้นงามเลยพี่น้องนั่น นี่พรานหยองรื้อจะเสร็จแล้ว นี่พรานหยอง พรานหยองทักทายพี่น้องเลยพรานหยอง
สวัสดีครับพี่น้อง
ใกล้แล้วไป
ยัง ยัง
<laughs> เป็นจะได้ 80% ยัง
50% แล้ว
เออ <laughs> ยัง 50% เอา 80 90% นะ คุณพรานใหญ่กำลังลากไม้ลงเฮ็ดเหยาะไว้ครับพี่น้อง นี่ก็เหลือตรงนี้หน่อยเดียวเองนะพี่น้องเอ้ย ตรงหน่อยเดียวด้วย เดี๋ยวผมซอยเหยียบหญ้าเขามาก่อน พี่น้อง อู้ ปลามีแต่ขึ้นงามอยู่พี่น้อง เห็นตัวงามอยู่ขึ้น พุดพุดปลาดุก
อยู่ตรงกลางนะ
ฮะ ปลาดุก เออ ทับมือไว้ ทับ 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 ทับหญ้าไว้ นี่ นี่ ทับตรงนี้ไว้ พรานหยองเขากักด่างบ่ได้กักกว้างใหญ่ปานใดครับพี่น้อง ฮะ
อิหยังเนาะ สกะสกะ
งูติ
งูสโน
มุมนั้นทางนู้นก็จับได้สกะสกะนี่คือกันนี่ นี่ทับตรงนี้ไว้ สกะสกะบ่ หยาบๆ บ่เขาว่า งูตีหยาบๆ หมดแล้ว นี่แหละ อยู่แบบนี้ไปเห็น ไปแล้วพี่น้อง คนทางพุ่นก่อไฟจี่หอยแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อไฟจี่หอยแล้วบ่ มาพันใหญ่ ทางพุ่นก่อไฟจี่หอยบ่
แองลานนี่ อันใดอยู่บ้องนึงก็ ดูเลยผมมาแน่
จับ จับ กูนะ เลิกกูถุงก็ออกรู้ ถุงออมนะสั่งบ่ ห้ามขึ้นนะ เขาว่า ใคร ใคร ลูกพ่อเฮ้ย เอ้ยวะ กาจะนอนดัง เอ้ยวะ ยองเลย เอากาหมุนริมก่อนแล้วหมุนริม ลูกพ่อ ริมจีละม่วงฮะนี่ ตู้จีละตู้ละ ใกล้ๆ บัวนี่เอง เออ ล่ะ กาบุญริมเลย ไอ้ตีน้ำหัง ไอ้ตอน้ำหังอย่างนี้ เศร้าขึ้นแล้วกูเบื่อแล้ว ปลายังขึ้นในทางพุ่นวะ มาตัวมีนะเด้ก่อน
แล้วมันจะโตแล้ว
ยัง
เฮ้ยครับ มันจะโตแล้ว
เอาเฮ้ย เฮ้ย หลวงพ่อ นี่อาการอย่างนี้เหรอ เฮ้ย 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 เต็มตีน เต็มคาราเบล
อีกอย่างเลยบ่ ฮะ ที่ตอนไหนโมง
ได้ ตี 4 ถึงตี 5 แล้ว
โมงนี่
ตี กาสกันกระบองเฮ้ยเป็นจำ ปลาดุกเกิดสิวานพี่น้องเอ้ย
ผมไปงมไปมุดไปเพิ่มไปปันจะพ่อมันเลย
เอ้ย คือแต่มันเย็นแท้น้ำนี่
สกะสกะมันรอปะ สั้นบ่
เออฮะ
เสียวอ่ะ สังกะปูน เตาไม่ยุ่งเว้ย สังกะปูนเว้ยหั่นไหน สังกะสังกะวะ
เออโทรศัพท์ก่อยนี่ คักหมดแล้ว ไปสอบเล่น
เอาว่าลูกเปียกปลาคอย
เป็นไงเจนมันก็แยกด้วยโอนหัวกูว่า ไปซะไอ้ ไปเลยเนาะ ไอ้ไปไอ้
เอา
เออ เลยซอธนา
กันรวดแล้ว แหมึง สองปากเลยเนี่ยเอาลวดง่วมทีเดียว
ไอ้ไปไอ้
ไปไกลหน่อย
มีกาเจาะกาสกันเลยไง
วันกัน
ไอ้เรียวๆอ่ะ มากำไปกำเนี่ยก็
ปลาคอใหญ่
พอนี่เลย
ตัวใหญ่เติบอยู่เลยมันถึงเม็ด
เออห้ามเลย
ตัวใหญ่เติบอยู่ถึงไข่
อีสิ
เนี่ย
จิบจิบจิบ
จิบจิบ ว่าด้วยเบ็ดก็ปัดใจเนาะลูกดิ
ได้ปลากับเวทีเลย <laughs> ปิ้งเลย
แกนแล้วไปแกนแล้ว
เขามันเพื่อเบ็ดอื่นเรียกไปเลย
ลงมาเสื้อยังบ่เปียกอยู่
ได้ปลาแล้ว
บ่เจ็บเลย ครับ หมูเต้นได้
หลับเลย ใจอู้เด้อเบ็ดไอ้คุ
ไ
โอ้ หลวงพ่อ หมาน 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 มื้อนี้หมานแฮงครับ
พ่อไว้มาหน่อย
เอ้ย
นู่นน่ะ หลวงพ่อเอา
ไอ้ต่อเลย ไม่ต้องบวย กำลัง ไป
เราจะกันนู่นเลย
ว้า ขึ้นตรงแหเขานี่แหละ
ขึ้นแล้ว ใจเย็น เนี่ยรอดแล้ว เนี่ยรอด เห็นไหมรอด
พรานหยองเป็นจังได๋ เขาได้แล้วตัวใหญ่
ยังไง
เดี๋ยวรอ
รอเนี่ยใครแล้วใครรับ
เอ้ย
นู่นแล้วบ่ น้อง
นู่นยังแหลอย
เออ กระแตน่ะ อีเออ เพื่อเท่าให้อีกอะ
เอาเลยไปปักจะดัน
คะแนนดิ้งอีเด้อ คะแนนนะมุม
จืบหลายเออ ไปพี่อี
ไอ้
ไอ้กุ้ยพี่ใกล้พี่อีฮะ ไอ้กุ้ยใกล้ฮะ ไอ้ทรมาน
มองมังรูดเนี่ยเลย มองเศร้าเลยละ
ว่าบอกว่าบ่เจ็บนี่บ่เชื่อ
ลองชิมมือกดกับเจ้าอีเดียบิดเนี่ย
คลองนี่ให้ไกลตลอดอิงคลองนี่นี่
เฮ้ย แต่อารัง
แต่อารัง
ก็กล้าคะแนนเป๊ะที่มาเฮียเออ
ตอนจีตอนจะเอาไปไอ้ไปแล้ว ไอ้ตอนไปเตะตัวเองอีกโป๊ะ
ลูกหลายจังสิว่าหาเหยื่อมาเสียบ
ในพี่โจมันต้องเบิ่งนึง
นี่ครับ พากันเลิกแล้วพี่น้อง พูด พรานใหญ่ได้ปลา พรานใหญ่เอาปลามาเบิ่งเลย พรานใหญ่นี่ พรานหยองนำ
เปิดตะเพลิงในป้อมยาบ่
พรานหยองมาเก็บของ เอ้ย ดูเบิ่งผลงานพี่น้อง ของผมได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ปลาค่อ อู้ย ปลาค่อ สามสี่โตพี่น้อง ใส่งาม ได้ใส่งามเลย ได้สองต้มอยู่พี่น้อง ปลาดุกใส่ไงตัวหนึ่ง นี่ครับ เบิ่งพรานใหญ่ เบิ่งพรานใหญ่ เปิด เปิด นี่ครับ พรานใหญ่
พอต้มพอแกงก็เอาครับ
เออ ผู้เดียวกินอย่างมากมาย
คนบ่มีลูกมีเมียก็ซั่งซี่ละ
ไล่ปลาแล้ว ไปเอิ้นเขามาเอาปลาใหญ่ไปหมดบ่
นี่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับนี่
เฮ้ย คือแต่ว่า คือปลาดุกงามแต่ว่า
ใหญ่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 
ปลาดุกมันจะงาม
เอาไปลาบเนาะ
เออ เออ
ว้าว ข้าวเหนียวเดี๋ยว
นี่พัน นี่เปิดของพรานหยองเนี่ย พรานหยองตัวใหญ่ เอ้ย พรานหยองนี่ เปิดตัวใหญ่นี่
พอป่น
เปิดลงนี่ เออ
ได้ลังกินข้าวเอง หลังกินข้าวนี่เป็นของผม ก่อนกินข้าวเป็นของคนอื่น
เออ เอ้ย นี่
หลังกินข้าวด้วยนี่
โอ้ ปลามีแต่อ้วนๆเลยว่ะ
ต้มเดียว
ปลามีอ้วนๆเลย
นี่ ได้
หมู
นี่พี่น้อง
คลองใหญ่นี่
มีแต่ตัวงาม
พื้นต่อก็คลองใหญ่
ไปพี่น้องไป ก็ได้เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วพี่น้อง
แต่กลากตอนแต่แอนหนึ่งเลย
ที่มันจะเข้าแม่งคือพื้น
ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปครับ ผมทีมงานวัยรุ่นทำกินก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นี่
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ไปแล้วครับ ไปไปไป
กลับแล้วเสร็จแล้วไปคุยจบบนเตีย
มวนนี่